แล้วครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่กับอยู่ผมบอล BBN เจ ที วี นะครับผมวันนี้ เราอยู่ในเกม อาร์ โอ วี นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับหมิงนะครับหมิงป่านะครับผมที่เขาบอกว่า nerf นะครับผมที่เขาบอกว่า nerf นะครับหมิง nerf นะครับแต่ว่า อ่ะผมจะอธิบาย skill ของหมิงนิดนึงนะทุกคนก็คือ skill ของหมิงนะครับ skill สองจะเป็นการที่เราแปะศัตรูแล้วมันจะลดเลือดศัตรูไปอย่างนี้เห็นไหมอ่ะทุกคนตอนอ่ะที่ผมเล่นหมิงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู นะอ่ะที่ผมเล่นหมิงนะครับนี่ คือ skill สองของหมิงนะครับจะเป็นการแบบว่าเราลดเลือดศัตรูนะครับไปเรื่อยๆแล้วมันจะดูดเลือดนะครับ หมิงจะมี skill passive นะครับที่จะมีขยายวงนะครับผมขยายวงทำให้ อ่าตีแล้วมันจะมีโอกาสแบบติดอ่าเหมือนติดคินะครับผมเขาเรียกว่าเหมือนเป็น damage จริงนะครับตอนนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะมาดูผมเล่นหมิงนะครับผมอันนี้เป็นเซตที่ผมแบบ อ่าจัดเองนะครับผมทั้งพลังแฝง rune นะครับ เป็นเซตที่ผมจัดขึ้นมาแบบ นะครับจัดขึ้นมาแบบมั่วๆนะแต่มันแต่มันแรงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เอาเลยครับผม อันนี้ผมคือตอนเล่นผมไม่ได้อัดนะครับผมลืม นะครับผมลืมอัดตอนเล่น นะครับไปเรามาดูกัน ปุ๊บปุ๊บ แรกๆหมิงจะยังไม่แรงนะเพราะว่าหมิงมัน หมิงมันถูกปรับไปช่วงอ่ากลางกลางเกมนะครับผมกลางเกมกับ late game late game นี่หมิงยิ่งแรงนะครับผมคือ late game นี่หมิงแบบ หมิงตัว โอ พี เลยครับผม late game นะครับ late game นี่คือหมิงแบบโหดจัดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรา ดูแบบนี้แล้วกันเนาะ อ่านะครับผมนี่อันนี้คือ เซต item ผมนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผม อันนั้นผมปา skill สอง มั่ว นี่ไอ ผมผมว่าหมิงเล่นได้นะผมหมิงหมิงหมิงโกงนะครับหมิงโกงนะสำหรับผมอะ คือ สำหรับผมผมว่าหมิงมันโกงนะเพราะว่ามันทำให้ผมแบบ คือ อ่ะช่วงนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นผมเล่นอาเรนเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมผมเล่นหมิงนะครับผมติดเล่นหมิงเพราะว่า ผม รู้สึกว่าหมิงมันเป็นตัวที่เล่นง่ายแรกๆอ่ะ อ่าแรกๆผมอาจจะไม่เล่นนะแต่หลังๆที่ผมแบบ รู้อ่าหลังจากที่ผมแบบรู้อ่า การเล่นของหมิงที่มันปรับมาใหม่นะครับมันจะทำให้ผมเล่นง่ายนะครับผม มันทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับเพราะว่า ตัว ตัวของหมิงนะครับมันจะ เป็นตัวแบบ คล้ายๆแบบ เคาน์เตอร์นะครับผม
Bluetooth mode.
นะครับผมมาเมื่อกี้ผมไปขยับปลั๊กนิดนึงปลั๊กผมมันอันนี้นะ นะครับ เออนี่นะผม แปะ แปะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ผมยังไงก็แปะไม่รอดนะเพราะว่า
super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันมันแปะไม่รอดจะดีนะครับเมื่อกี้เพราะว่า อ่าที่ผมบอกกลางเกมอ่ะกลางเกมนะครับกลางเกมก็คือประมาณแบบว่า อ่าช่วง หกนาทีเป็นต้นไปนั้นคือหมิงจะเริ่มเล่นได้แล้วนะครับผมหมิงจะเริ่มแบบ เริ่มแรงขึ้นมานะครับยิ่ง late game นี่ ยิ่งท้ายเกมนี่หมิงยิ่ง ตัวตัวแรงนะครับผม ตัวแรงจัดเลยนะครับหมิง ทุกคนอาจจะเห็นผมแบบอ่าสลับของนิดนึงเนาะเพราะว่า ผมอ่ะผมขอ spoil เลยว่าช่วงท้ายๆ ผมสลับของนะครับผมเปลี่ยนของมันทำให้หมิงผมแรงเยอะมากนะครับผม อ่ะนี่เดี๋ยวเรามาดู อ่ะข้อมูลฮีโร่นะครับอ่ะพลังเวทของหมิงผมนะครับ หมิงผมนี่นะครับผมพลังเวทอยู่ที่สามร้อยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับพลังเวทสองร้อยแปดสิบเนี่ยครับหมิงผมพลังเวทสามร้อยคือนำนะครับตอนนี้หมิง ยังไม่ช่วงหกนาทีนะพลังเวทผมจะหกร้อยละนะครับประมาณนั้นก็คือ หมิงจะ โหดตอนช่วงแบบ อ่า กลางกลางเกมนะครับกลางกลางเกมกับ late game นะครับผม ช่วงนี้หมิงจะฟาร์มยากนิดนึงเพราะว่าเนี่ยทุกคนผมกำลัง อ่าออกดาบออกดาบตีเร็วนะครับเพราะว่า ออก ออกดาบตีเร็วมานิดนึงอันนี้ผมต้องยอมรับ skill เนาะเพราะว่าผมจะมาแบบแท็กกลาง คือทุกคนคือ ดูดูกลางผมนะครับหน้าตาอยู่แต่ล่างนะครับคือไม่มาเคลียร์กลางเลยผมต้องแบบแท็กกลางนะครับ พยายามแบบแท็กกลางด้วยแท็กกลางกลางเลยนิดนึงเนาะ อ่าอันนี้ครับคือผมต้องเอาพิเซลเนาะเพราะว่า คืออ่ะถ้าเป็นในเกมผมรู้ว่าฝั่งนู้นอยู่ไหนเนาะแต่คือผม เอาพิเซลเสร็จผมก็กะว่าจะไปแท็กกลางต่อนะครับในตอนที่ผมเล่นนะผมมาแท็กกลางเพื่อเอาเงินนะครับอันเนี้ยคือผมรอดูว่าเอ้ยซิลอยู่ ปึ๊บโดนหายไปสองหลอดนะครับ อันนี้คือ แค่ยังอันอันนี้คือแปะไม่โดนนะครับผมแค่ skill สองโดนปุ๊บหายไปสองหลอดละนะครับเพราะ หมิงมันจะเป็นตัวแบบอ่าตัว ตัวเล่นระยะนิดนึงแต่ หมิงจะมีระยะการเล่นนะครับคือผมเล่นหมิงจนผมรู้ skill ของหมิงทุกอย่างอ่ะเออว่าระยะไหนประมาณไหนเล่นได้นะครับผม นะครับอ่ะผมแปะแปะแปะนะครับ พยายามแปะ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 นิดนึง อันนี้คือผมแบบ อันนี้เหมือนผมจะลึกไปด้วยนะทุกคน เออ ผมลึก ผมลึกนิดนึง อันนี้คือผมลึกไปหน่อย นะครับ อ่า ผมลึก แต่ว่า ปุ๊บ ผมเอาบัฟฟ้า แล้ว คือ ผมตอนแรกผมกะจะเอาซิลนะ แต่ อ่า ทุกคนคอยดูว่าช็อตเนี้ย ผมเล่นผิดตรงไหน ผมเล่นอะไรผิดนะครับ คือที่จริงช็อตเนี้ย ผม ผมควร ผมควรไม่ตายนะ แต่ผมเล่นผิดทุกคน ผม ผมกะผิดเว้ย อ่า แล้วตอนเนี้ยหมิงมันเลือดมันยังไม่เด้งเนาะ เลือด เลือดมันจะไม่เด้งนี่เห็นปะ ผมกะผิดเว้ย ผมกะ skill ตรงนี้ผิด คือผมลืมไปว่า เออ พวกหมิงมันใช้ ulti ใช่ไหม หมิงเลือดมันจะเด้งประมาณ พอมันออกจากการโจมตีใช่ไหม ผมต้องรอห้าวิเว้ย แล้วเมื่อกี้ผมโดนซิล skill สองมันเลยไม่นับว่าผมออกจากการโจม ผมออก ผมไม่ได้ออกจากการต่อสู้ไปทุกคน ผมเล่นตรงนี้ผิด ผมเล่นตรงนี้ผิดพลาดนิดนึงนะครับ แต่ หลังจากเนี้ยทุกคน หมิงผมจะเริ่มเถื่อนแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าหมิงผมจะเริ่มเถื่อนยังไงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมารอดูกันนะครับผม อ่า นะครับ นี่ผมเกิดมาละ อ่ะ ผมเกิดมาละ นะครับผม อันนี้ผมรู้ผมโดนแท็กป่าแน่นอนนะครับ เนี่ยผมก็โดนแท็กป่า ผมก็เลยโอเค อ่ะ ถ้าโดนแท็กป่าผมก็ฟาร์มตามปกติ นะเพื่อเอา stack นะครับ เอา stack ดาบ ดาบฟาร์มป่านิดนึงเนาะ อ่ะ ผมก็ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มไปก่อน ฟาร์ม ผมแปะดาบปุ๊บ อ่า ผมเห็นนี้มา ผมก็เลยมาอันนี้ ตอนแรกอะจะเอาฮาร์ดอินแต่ ไม่ได้ เอาไม่ได้ ผมก็พยายามแปะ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  เอาเล่นเลือดนิดนึง อ่ะ กบมาล่องหนให้นะครับผม อันนี้ผมก็มาฟาร์มต่อ เพราะว่า คือ ถ้าหมิงไม่ฟาร์มหมิงมันจะหมิงมันจะเกิดช้านิดนึง ผมก็เลยพยายามแบบ อ่า ฟาร์มฟาร์มหน่อย ให้เพื่อนบวกกันไปก่อน ถ้าเกิดผมพอเอาได้ผมก็จะเอาทุกคน ปึ๊บปั๊บ อืม แปะตายนะครับผม แปะตายเมื่อกี้ อ่ะ คือเมื่อกี้ผมแปะไปตี แปะตีนะครับผม แปะตี ก็เท่ากับตายเลยนะครับ ถ้าแปะตี ปึ๊บตายนะครับผม นี่ ulti นะครับผม ulti ของหมิงนะครับ แปะตายนะครับผม แปะตายนะครับ คือแปะ อ่ะ คือการเล่น combo ของหมิงนะครับผมก็คือ สอง สองตี ulti นะครับผม สองตี ulti ก็ได้ หรือว่าสองตีตีตีแล้วก็ ulti นะครับผม เพราะว่า อ่า ผมจะรอ ulti เนี่ย ตอนช่วงที่หมิงมันจะเหมือนมี damage จริง ก็คือวง วงสีเหลืองของหมิงที่ขึ้นนะครับผม มันเป็นวงของหมิงเนาะที่ขึ้น ผมจะรอ ulti ตอนนั้น เพราะว่ามันจะทำให้ damage ผม อ่า เพิ่มเยอะกว่าเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูพลังเวทของหมิงนะครับ นี่ นี่พลังเวทของหมิงผมไปอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับผม พลังเวทของหมิงเห็นปะทุกคน ดูพลังเวทความเน้น เห็นปะอ่า หมิงผมมัน มันเหมือนจะเป็นตัว burst ด้วยนะ เป็นตัว burst นะครับ ประมาณแบบ burst อ่ะ อันนี้ผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับอ่าตอนนี้ หมิงผมออกประมาณนี้นะครับผมผมได้มงกุฎแล้วผมก็จะออกเป็น อ่าดาบดาบฟาร์มใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่าผมได้มงกุฎมาแล้วนี่นะผมได้ อ่าดาบฟาร์ม
ศัตรูเรียก
เวท
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไอ้ดาบตีเร็วเวทนะครับผมอันนี้คือ ผมก็จะเพิ่มให้แวนนะครับแต่แวนไปดูละ นะครับผม ก็ นี่นะครับผมนี่เห็นปะ คือตอนหมิงมันกด ulti เพื่อนใช่ไหมครับผมเลือดหมิงจะหายแล้วมันจะรอห้าวินะครับผมเพื่อ อ่าออกจากการโจมตีนะครับเลือดหมิงจะเด้งกลับมาเท่าเดิมที่หมิงมีนะครับผมอ่ะผมก็มาเล่นบน นะครับผมมาเล่นบนผมมาแบบอ่าฟาร์ม creep นะครับผมอ่ะผมได้ดาบฟาร์มผมได้ดาบฟาร์ม ดาบฟาร์มเวทใหญ่มาแล้วนะครับผมก็มาไล่ฟาร์มเงินหาเงินนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ผมหาเงินนิดนึงอ่ะผมพยายามหลบ skill ของลูเมียนะครับคือหลบ skill ลูเมียหลบหลบยังไงก็ได้กูต้องหลบ นะครับผมตอนนั้นคือผมแบบ คือ ตอนนั้นคือแบบ อ่าผมหลบ skill ลูเมียแหละอย่างเดียวเลย นะครับผม มอง map ผมมอง map เลยว่าลูเมียกด ulti ยังกดปุ๊บผมหลบ อ่านี่นะครับอันนี้คือ ใต้ป้อมปุ๊บผมก็อ่าผมก็ตีตีฟาร์มเงินฟาร์มเงิน ในตอนแรกผมก็จะเอาป้อมในนะเนี่ยแต่ฟิวมาอย่างนี้ผมก็พยายามตีตีตี อ่า เนี่ยตรงเนี้ยผมคิดว่าเออถ้าเกิด ทีมเรา อ่าฟิลมันกด punish ไปนะครับผมผมก็ อ่าเมื่อฟิลกด punish ไปผมก็พยายามดูเชิงดูเชิงทีมนิดนึงเนาะ ครับผมบอกว่าถอยนะครับผมผมบอกให้ถอยเพราะว่าเนี่ยเห็นปะทุกคนดู sup sup ทีมผมอ่ากบนะครับเหลือเลือดเหลือแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ไม่ดิประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กบ เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ผมเลยบอกให้ถอยดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเล่นเยอะกว่านี้คือยังไง แพ้ fight นะครับผมจะแพ้ fight เอานะครับเพราะว่า อ่า ทีมผมจะพึ่งกบกับทาร่านะครับผมในการยืนนะครับส่วนผมนาตากับแวนจะเป็นตัวอ่า damage นะครับผมหมิงกับนาตาจะเป็นตัว burst นะครับเพราะว่าหมิงผมเหมือนจะเป็นตัว burst ด้วยนะอ่าทุกคนเดี๋ยว ผมรอดูนะว่าเออมีหายาอยู่เลนบนเนาะเพราะว่าตอนนั้นผมมองเห็นหายาตั้งแต่นู้นนี่ทุกคนหายาฟิกหายากลัวหมิง นะผมทุกคนหายากลัวหมิงทุกคนผมเลยจะเชื่อหายากลัวหมิง อ่าตอนนี้ผมเก็บไป สามแล้วนะครับผม ค่าสามตายหนึ่งช่วยสองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรา ดูกันต่อนะครับผมอ่าทีมผมเก็บไป เอ้ยไม่ใช่ฮาดีมเก็บทาร่าไปนะครับผม นี่ครับทาร่าฮาโลวีนเก็บทาร่าไปนะครับผม อันนี้ผมผมผมเดินดูนี่นะครับผมยืนดูว่าฝั่งนู้นมันจะเดินไปทางไหนถ้า อ่าแล้วฝั่งผมซิลเก็บนาตาย่าไปอีกหนึ่งลายนะครับผม อันนี้ผมกดโซโล่นะอ่ะผมลืมบอกทุกคนนะผมกด solo rank นะครับผม อ่ะ นี่ไอ้ตรงนี้ ปุ๊บ ผมเดินล่อผมเดินล่อ อุ้ยซิลปลาผมครึ่งหลอดผมผมเจ็บอยู่ซิลมันปลาผมครึ่งหลอด แต่เดี๋ยวทุกคนดูนะ ปุ๊บปุ๊บ ทุกคนเห็นปะ เห็นปะทุกคนผมแค่ปา skill สองตีธรรมดาซิลเกือบหมดซิลเกือบตายครับผม ซิลเกือบตายนะครับผมคือโดนแค่ปาการนี้นะครับ skill สองแล้วก็ตีนะครับผม skill สองตีนะครับซิลเกือบซิลเกือบแห้งครับผม ซิลบอกไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรแรงชิบหาย นะครับผมคือแบบ อ่ะทุกคนเราดูช็อตนี้นี่เราดูช็อตตรงนี้นี่ ผม ผมเดินแบบผมเดินดูเชิงนิดนึงนะครับ ผมรอทาร่าอ่ะมันเข้าใช่ไหมทุกคน ปุ๊บ ปุ๊บ คือหายครับผม อืมผมเก็บได้สองแล้วผมตายนะเพราะว่าผม ผมโดนนะครับ ผมโดนอันนี้ผมโดน เอ่อเสือของอารัมนะครับในการตีตอนที่ผมแบบเลือดเห็นป่ะทุกคน หมิงมันจะมีจังหวะที่เลือดมันจะประมาณนั้นนะทุกคนแล้วหมิงมันจะโดนฆ่าง่ายนะครับ ผมโดนครับโดนเสือกัดนะครับผมโดนเสือกัดตาย อ่ะตอนนี้ก็รอเกิดนะครับผมนี่คือช็อตตรงนี้ทุกคนคือแบบ <laughs> หมิงอย่างแรงจัด ทุกคน ตอนนี้หมิงเก็บไป ห้าตายสองช่วยสองนะครับผมแต่หลังจากหลังจากเนี้ยหมิงผมจะเริ่มไล่แล้วนะครับผมหมิงผมจะเริ่มได้คิวแล้วนะครับ อ่ะหมิงผมจะเริ่มไล่คิวแล้วนะทุกคน มาผมเกิดแล้ว อ่าหมิงเกิดแล้วผมก็จะพยายามไป ผมพยายามฟาร์มนะครับ พยายามฟาร์มหาของอ่ะตอนนี้ผมได้เจาะเกาะมาแล้วนะผมได้เจาะเกาะมาแล้ว เหลือแค่อย่างเดียวก็คือสมุดเวทนะครับผมในการเล่นอ่า ช่วงประช่วงประมาณ late game late game ผมก็คือสิบ late game ผมคือสิบหกนาทีขึ้นนะครับประมาณสิบหกนาทีเป๊ะ ผมจะเริ่มเปลี่ยนของแล้วนะครับผม สิบหกนาทีผมจะเริ่มเปลี่ยนของเพราะว่า อ่ามันจะทำให้นี่ทุกคนดูไม่โคตรแรงหมิง ปลา ปลาปุ๊บตายปลาปุ๊บตายนี่ทุกคนดูโคตรแรงครับหมิง ครับเก็บอารามไปง่ายๆเลยครับหมิง นะครับ อ่าตรงเนี้ย หลังจากสิบหกนาทีนะครับผมสิบ สิบหกนาทีประมาณสิบหกนาทีอัพนะครับอันนี้คือไม่มีวงนะหมิงเลยไม่แรงนะครับผม อ่าประมาณเนี้ยคือผมแบบดูเชิงอ่ะผมรอให้ทาร่าเปิดอ่ะผมเลื่อนให้ทาร่าเปิดนะครับ ผมก็ปึ๊บ อันนี้ผมเพิ่มเลือดให้นาตานิดนึงนะครับแล้วก็ผมปาไปกับอันนี้ปึ๊บปึ๊บนะครับ ผมปาปาอ่ะตอนนี้ผมได้สมุดเวทมาแล้วนะครับผมแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ติ ปุ้มติดเลือดนะครับผมอันติเอาเลือดจากดาร์กไปให้ทาร่านะครับผม อันนี้ รออันติผมนะครับนี่เซนาริยารออันติเพิ่มเลือดให้ผมเอ้ยรอรออันติผมเพิ่มเลือดให้นะครับผม นาตาก็จะอ่าผมบอกให้นาตาเก็บเลือดนะครับผมแล้วก็ อันติมาปุ๊บผมก็ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เรียบร้อยครับผมนาตาแล้วนาตาก็ จะเดินแยกจากผมนะเพราะว่าตอนนี้เลือดนาตาเต็มแล้วผมก็พยายาม เคลียร์คลิปนะครับผมพยายามเคลียร์คลิปก่อน อ่าผมเคลียร์ไปหกคิวช่วยสามนะครับตายหกคิวตายสองช่วยสามนะครับผมพยายาม เดินเคลียร์คลิป ผมพยายามเคลียร์คลิปเพราะว่าผม ตอนนี้คือสิบเจ็ดนาทีผมยังไม่เปลี่ยนของนะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าอ่ะของประมาณเนี้ยมันยังพอได้ก็คือ มันยังไม่ late game จริงๆนะครับมันยังไม่ late game ถ้า late game จริงๆผมจะเอานี้ เนี่ยทุกคนปุ๊บปั๊บตาย อ่าผมพยายามจะเอาซิลเนาะ เนี่ยผมพยายามจะเอาซิลคือตรงเนี้ยที่ผมเป็นคนเล่นนะแต่คือไอ้ตอนนั้นผม ผมลืมไปว่าผมไม่มีผมอ่ะตรงเนี้ยผมพยายามเออ ผมดันคลิปไปผมกะจะเอาซิลเนาะแต่ โอซิลสี่ปุ๊บปุ๊บไม่อ่า นี่ทุกคนไอ้ตรงนี้ผมเปลี่ยนของผมจะเปลี่ยนผมเปลี่ยนของแล้วทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าผมเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ อ่ะนี่ผมขายนี้ทิ้งแล้วนะครับดาบฟาร์ม ผมพาดาผมทาไปนี่ผมเอาเป็นในนี้นะครับผมแล้วทุกคนจะเห็นผมบอกอีกอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นผมขายอะไรนะครับ ผมขายเป็นอ่าผมขายรองเท้าเจาะเกาะนะครับเพราะว่าผมมีเจาะเกาะเล็กแล้วนะครับผมแล้วผมออกเป็นนะครับ ผมออกเป็น แช่แข็งใช่ครับทุกคน ผมออกเป็นแช่แข็งนะครับ ที่ผมออกเป็นแช่แข็งนะเพราะว่าหมิงหมิงป่ามันเป็นตัวขาตายใช่ไหมล่ะผมเลยออกแช่แข็งมา กัน ครับผมกันทั้งซิล กันทั้ง อารัม แล้วก็กันทั้งอิลูเมียครับผม ใช่ ผมกันสามตัวนี้เลยผมออกมากันสามตัวนี้เลยหมิงอาจจะเดินช้านิดนึงนะครับคือ หมิงหมิงผมไม่มีรูนไม่มีรูนความเร็วเลยทุกคน เป็นรูนเวทล้วนนะครับผมรูนพลังเวทล้วนๆเลยนะครับไม่มีเจาะเกาะไม่มีอะไรเลย ผมเพิ่งแค่เจาะเกาะเหล็กตรงนี้นี่ทุกคนจะเห็นเจาะเกาะเหล็กกันเนี่ย แต่ผมผมเพิ่งแค่เจาะเกาะนี้เลย ทุกคนผมเพิ่งแค่เจาะเกาะนี้เลยเดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่า เซตเนี้ยอ่าอันเนี้ยคือผมจะเอาไว้เล่นตอน offlane ผมก็เลยแบบ อ่ะในเมื่อ ผมฝั่งฝั่งฝั่งเรามันเกิดแล้วฝั่งเรามันเกิดแบบเกิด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 แต่ละอ่ะทุกคนจะเห็น คือทีมผมตายไปนะครับอ่าทีมผมกบตายแวนตายนะครับผม กบตายแวนตายนะครับ
Legendary!
ปึ๊บปึ๊บ คืออันนี้ผมยังผมยังไปเล่นนะเพราะว่า ผมยังไปเล่น ปึ๊บปึ๊บอือหือทุกคนดูฮายาอย่างเจ็บทุกคนฮายาจุกมาก ปึ๊บปรับตายครับผม ครับ คิวสอง ตีอันติตายครับผมคิว ปัดคิวตาย ครับ คิวอันติมา ฮายาผมแช่ปึ๊บตายครับผมฮายา เรียบร้อยครับ อ่านะครับสำหรับ คลิปในวันนี้ที่ผมมาเล่นหมีให้ทุกคนดูนะครับผมอาจจะไม่ได้ตามก็ได้แต่ต้องชำนาญนิดนึงนะครับผมชำนาญในการเล่นหมีสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับบายเจอกัน